ครับสวัสดีครับ เดี๋ยว สำหรับเพลงชมทุ่งนะครับ เราก็มาชม EP 2 กันต่อนะครับ EP แรกก็แนะนำเรื่องการ โซโล่เมโลดี้ฝั่งขวาแล้วก็คอร์ดนะครับ แล้วก็การจัดลำดับของจังหวะนะครับผม จาก Yamaha PSR นะครับ ที่จะเป็นจังหวะเพลงช่วยเล่นชมทุ่งนะครับผม EP ที่ 2 เราก็มาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคอร์ดนะฮะที่ผมเขียนมานะครับ เป็นง่ายๆนะครับ เพลงนี้ จะมี 1 2 3 4 5 คอร์ดนะครับ 5 คอร์ด เดินคอร์ดนี้ก็คือ 1 ช่วงนะครับ 1 ช่วงจะมี D minor กับ F นะครับ แล้วก็ช่วงส่งฮุกนี่จะเป็น D minor F A minor G C G minor แล้วก็ C นะครับ แล้วก็วนกลับมาเพลงนี้ง่าย ๆนะครับ ง่ายๆ แต่ทีนี้เราก็ต้องมารู้ท่อนส่ง ท่อนส่งของห้องกลองและ intro ก่อนนะครับ แล้วก็ ending นะครับผม นะครับ นี่ครับ ห้องกลองนะครับ เราจะได้รู้นะครับ แล้วเราต้องไปฟังเพลงต้นฉบับด้วยนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจนะครับ อันนี้คือ intro นะครับ intro นี่ครับ intro นะฮะ นี่นะฮะ ห้องสองครับ อันนี้ห้องสอง นี่ห้องสามนะครับ อันนี้ก็ห้องส่งธรรมดานะครับ ทีนี้เรามาเริ่มเดินคอร์ดกันเลยนะครับ เดินคอร์ดกันเลยครับ นี่ครับคอร์ดที่หนึ่งนะครับ D minor กับ F นะครับ นับเลยครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4นะครับ เฮเฮ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานมาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่น ลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นตามคันนาเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะมีอยู่หนึ่งช่วงครับเฮเฮ1 2 3 4 5 5เสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นๆแล้วก็มาเปลี่ยนคอร์ดครับเป็น F เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆนะครับเย็นๆก็มาเป็น G minor มาเดินเล่น นะครับแล้วก็ C ตามคันนานะครับผมแล้วก็ตามด้วยลูกส่งครับ เฮฮ่าฮ่าเสร็จจากงานมาแล้วเมื่อเวลาเย็นๆเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่น ลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นตามคันนาเห็นไหมครับเราก็ย้ำได้ครับ หรือเราจะส่งกองตามคันนา เราก็ย้ำเลยครับ นะครับคือ intro 2ฝึกตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าฝึกให้คล่องแล้วนะครับ แล้วก็จะไปคล้องจองกับเมโลดี้ทันทีนะครับ